ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็เดินทางมาฮอดสวนถ้ำปูนาคแล้วเด้อค่ะกะมาพ้อคุณพ่อเพิ่น บ้านอยู่ใกล้ๆติดกันกับ สถานถ้ำของปูนาคเขาเนาะค่ะ แอดได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันดีคักว่าซั่นแอดเสียสิพาไปสัมภาษณ์ก่อนเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสาร ดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์คุณพ่อฝันดีนะคะ ค่ะ ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีอะไรมีอะไรมีอะไรคุณคุณสาวๆคุณสวยว่าไงคะ
คุณพ่อเขาดีค่ะ ค่ะ ค่ะได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันดีว่าสั่นค่ะ ก็เลยอยากมา
เออเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ลูกสาวมาหา
อ๋อค่ะ
เออลูกสาวสองคนพี่น้องว่า
อืมนะ
เออในฝันนะในฝันนะเขามาหาหาพ่อว่า
ค่ะ
เอ้า พ่อทำไมแต่งตัวมอตอจัง
อืม
ไง ไอ้คนเล็กไอ้คนเล็กผมกันมันเป็น ผู้หญิง ผมดำนะ คนเล็กนี่ผมจะดำสนิทเลยแล้วคน คนไอ้คนโตเนี่ยลูกสาวคนโตมันผมออกสีน้ำตาลดำนะแต่แกมน้ำตาลหน่อย
ค่ะ
มันเอากล่องรองเท้ามาให้พ่อนี่ พ่อไปแต่งตัวสวยๆนะอาบน้ำท่าแล้วก็ ผมกอดใส่ถุงเท้านี่นะถอดกอดกล่องเท้านี่มันมีมันมีหูรองเท้าสีขาวๆนะผ้าใบ
ค่ะ
เออเรามีถุงเท้าโผล่มาคู่นึง
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อืม
ผมก็วิ่งไปนี่ไปหาห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำยังสร้างไม่เสร็จจะไปอาบน้ำที่ไหนวะนี่เดินกระวนกระวายอยู่นะ
อ๋อ
เออ มาสะดุ้งตื่นอีกทีว่าเอ้า นี่กู <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงวะนี่สงสัยลูกผมยังอยู่นี่ลูกผมยังอยู่ยังไม่ไปไหน
อ๋อค่ะ
มาบอกผมนี่
ค่ะ
บอกดวงกำลังมาพ่อดวงมาเด้อดวงดวงดีกำลังมา แต่งตัวหล่อๆหน่อยผมเผ้าผมอะไรไปแต่งไปขีดมันมันสวยสระผมสระเผ้า
อืม
หวีมันหล่อๆหน่อยว่า ก็เลยบอกเออเดี๋ยวพ่อจะดูก่อน มันสะดุ้งตื่นเนี่ยตอนลูกสาวให้ไปอาบน้ำที่บ้าน บอกน้ำไม่มีไปอาบน้ำที่บ้านไป ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะถามพ่อปู่ดูตีไปเรียกอะไรได้มั้ง
อ๋อ นอนเนาะเพราะมันจะเข้ากันกับปู่กำลังทำห้องน้ำไม่เสร็จเลยนั่นน่ะ
เออผมว่าอย่างนั้นนะเนาะ
นะ
เออ ผมก็เอ๊ะมันอุปทานป่ะมันก็ไม่ใช่นะมันฝันเป็นตุเป็นตะเลยเว้ย
อืม
ผมก็ว่าเอ๊ะเว้ย ถ้าให้พ่อปู่ตีเป็นเรียกแต่ว่าเว้ย
รองเท้าคู่หนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออไม่รองเท้าลองแต่เป็นรองเท้าผ้าใบอย่างคุณหนูหนูตัวใส่นี่แหละแต่มีหูเออแต่เป็นสีมันออกสีชมพูชมพูแล้วก็หูรองเท้าสีขาว
อ๋อพ่อ อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็ถุงเท้ามันโผล่มาอยู่ในกล่องนั่นแหละแต่มัน ถุงรองเท้าถุงรองเท้าเขายังไม่ได้ใส่ยังไม่ใช้เนาะ
ค่ะ
มันก็คลิปแพ็คมาเนี่ยมันก็โผล่มาสีขาว
อืม
บอกพ่อพ่อพ่อไปหาอาบน้ำอาบท่าไปเนี่ยที่สาธารณะมีที่เนี่ยเยอะแยะห้องน้ำมีอาบป่ะ
อืม
เขาก็หอบรองเท้าเนี่ย ไม่มีเสื้อผ้าเลยนะเสื้อผ้ากับชุดเก่าเนี่ยแหละ
อืม อืม
ว่าจะไปอาบน้ำท่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนที่เถียงนานี่แหละ
ค่ะ
เออ พอเรา ก็ไปหาอาบน้ำวิ่งหาห้องน้ำมันยังไม่เสร็จ เอ๊ะจะไปที่ไหน ก็มีผู้หญิงสองคนเข้าเข้าห้องน้ำอยู่บอกตาตาห้องน้ำยังไม่เสร็จว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอาบ
อืม
โอ้กูจะไปหาที่ไหนก็เดินวิ่งวนไม่มีก็กลับมาหาลูกไม่มีห้องน้ำลูกห้องน้ำพ่อพ่อ พ่อกลับไปอาบบ้านไป เดี๋ยวมาหาหนูแล้วก็รุ่งตื่นตอนนั้นนะไม่รู้จะทำไงก็รุ่งตื่นตอนบอกบอกบอกมันบอกให้พ่อไปอาบน้ำ
อ๋อ อ๋อแสดง
เออ
แสดงว่าในห้องน้ำปู่ก็จะเสร็จแล้วถึงจะอาบได้ใช่ไหมพ่อเนาะ
เออคงจะอย่างนั้นละมั้ง
อืม
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อภทานนะมันเมื่อคืนฝันจริงๆฝันแบบนี้แหละ
ค่ะ
เออแต่ไม่รู้มันยังไงนะเดี๋ยวต้องไปถามปู่ก่อนไปถามปู่นาคก่อน มันเป็นยังไงยังอยู่ไหมยังอยู่จริงหรือเปล่าลูกสาวผมนี่
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วแต่งแต่งตามตัวเนาะ
อืม
อ่าใส่ใส่ตามตัวสีสีสีครีม เสื้อก็สีครีมแต่เสื้อในก็สีครีมแต่ว่าผ้าเสื้อผ้าอก ผมดำสนิทตาดำมองแบ้ว
แสดงว่า
สาวคนเล็กก็เล็ก
อ๋อตอนตอนตอนเล็กๆนี่มี
หืม
มีเสียเหรอพ่อมีลูกสาวเสียเหรอหรือว่า
ไม่เสีย
เหรออ๋อ
พ่อเอา
อ๋อ
พ่อเอานี่มา
อ๋อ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 
พ่อเอามาปุ๊บพ่อนึกว่าผู้ชายเนาะที่แรกอะ
ค่ะ
จะเอามาเลี้ยงไปรักโยมมานะ
อ๋อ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 
เออจะมาเลี้ยงไปรักโยมไม่ใช่นี่มาคืนมาฝันหนูเองว่าที่ขโมยกินนั่นแหละบางคนกินกิน ขนาดกินลูกชิ้นนะ
ค่ะ
กินไปลูกเดียวไม่เรียกแกกินนะแกปัดหลุดมือเอ้า
อ๋ออ๋อ
มันหลุดมือได้ยังไง
อ๋อค่ะค่ะ
เออ เราก็ว่าเออรักโยมเปล่าวะ
อืม
แต่ไม่ใช่
อืม
ตานึกว่าผู้ชายที่ว่ามาที่เอามาเนี่ย ลูกกอกเนี่ยที่เอามามีลูกกอก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยเนี่ยแขวนอยู่นี่เนี่ยมองเห็นดูนู่น
ค่ะค่ะ
นู่นนู่นมองเห็นต้นตะเกียงไหมนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ เห็นไหมนั่นตะถุงนะ
อ๋อแขวนไว้นั่นนะนะพ่อ
นั่นตรงตะเกียงไหมนะตะเกียงเก่าๆนั่นนะเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า จ้าจ้า
ลูกกอกหมู
อ๋อค่ะค่ะ
เออเอามาแล้วก็นึกว่าจะมาเลี้ยงไว้รักโยมมานะ
จ้าจ้า
แต่เลี้ยงไว้รักโยมแล้วแต่แล้วเป็นไงเมื่อคืนฝันบอกเป็นผู้หญิงโอ้ยผิดหวังผิดหวังมากเลย
อ๋อ ผิดหวัง
อยากได้ลูกผู้ชายเป็นลูกผู้หญิงมา
เป็นลูกผู้หญิง <laughs> เอาลูกผู้หญิงก็ดีเหมือนกันละพ่อ
<laughs> เออ
นะ
เออใช่ ยังไงก็เขามาอยู่กับเราแล้วเนาะให้เขาอยู่ไปฮะ
ค่ะ
นี่ไม่เคยเรียกเขากินนะ
อ๋อ
อยากกินอะไรขโมยกินเลย
อ๋อ
ซื้อไว้เต็มตู้เย็นนะเอาอยากกินนะกินเลย
อ๋อ
บางทีเราถ้าจะเรียกเขาอะเราบางทีเราลืมเรียกเนาะ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่พ่อ
บางทีลืมเรียกบอกอยากกินอะไรกินนะลูก
อืม
พ่อจัดไว้ให้แล้วในตู้เย็น
อืม
ไปหากินหาทำกันเองเลยสองคนพี่น้องไป
ค่ะ อันนี้ก็
ทีแรกเราก็นึกว่าเราทีแรกเราก็นึกว่าเป็นผู้ชายเนาะ
อ๋อค่ะค่ะพ่อ
เป็นผู้หญิงป่าวะจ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 ะทำยังไงดีเนี่ยจะตั้งชื่ออะไรดีนะบอกมาดิจะไม่ตั้งชื่ออะไรนี่
ค่ะ อ๋อ อ๋อต้องถามถามปู่นาคดูนะนั่นกำลังมาแล้วน่ะ
เออถามปูนาค เจเออถามปูนาคดู
ปู่มากำลังมาค่ะ
เออเข้าท่าเว้ย
ค่ะอ๋อ
ผมหาห้องน้ำเมื่อคืนนี้หาห้องน้ำบอก
อ๋อค่ะ
ต้องต้องต้องกลับมาหาลูกลูกบอกไปไปไปบ้านไป
ค่ะ ปู่มา
ไปอาบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ไปอาบน้ำบ้านเรานั่นแหละก็ดุ้งตื่นตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ถามปูนาค
อันนี้ก็สูตรเลี้ยง
หืม
เสียสูตรเลี้ยงกุมารหรือลูกกอกก็ของพ่อลูกกอก
ที่ลูกกอกมา
เอา
มันตายในท้องนะ
อ๋อบูชาลูกกอกมาเนาะ
เออมันตายในท้องไม่เขาให้มาเลยนะ
เขาเขาให้มาเลยเนาะค่ะ
เออมันตายในท้องแล้วก็
ค่ะเลี้ยงแบบคุณตาก็เลี้ยงได้เด้อค่ะเด้อแบบเพิ่นว่า
พวกอันนี้ เนี่ย
ลืมห้องเพิ่นบอกมีหยังอยู่ในตู้เย็นหากินเอาโลดว่าซั่นค่ะเอฟ
อืม
ซี ค่ะ
เออไม่เรียกอะบางทีเราลืมเนาะ
เออ
แก่ที่หลงที่ลืมเนาะ
จ้ะ
เอออยากกินแล้วก็กินไปวะ
อืม
เราก็ซื้อไว้เตรียมตู้นะ
ค่ะ
น้ำส้มอัดลม หมูปิ้งหมูย่างอะไรก็ซื้อใส่ตู้ไว้
ค่ะ
เออเขาอยากกินก็เขามากินเองวะ
ค่ะ
เราเราก็อย่าไป บางทีเราลืม
ค่ะ
มันจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรพวกนี้ บางทีเราลืมเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอ้า อยากกินก็กินไปแต่เมื่อคืนเข้าฝันเต็มเต็มเลย
อืม
อืม เนี่ยเมื่อคืนมาบอกเลยพ่อแต่งตัวงามๆหน่อยดวงดีกำลังมา
อืม อ่ากระดวงกำลังมาเนาะเงินล้านกำลังจะมาหาเนาะพ่อเนาะเงินล้านกำลังจะมาหา
เออ เอ อ ไม่ต้องเอาเงินล้านนะเอาเงินหมื่นมาหาก็พอชื่นใจแล้วเอ้ย
ชื่นใจ <laughs>
ไม่ต้องเอาเงินล้านเงินล้านเดี๋ยวให้คนอื่นเขาไป
เอาให้ให้พรพารวยก็ได้เด้อพ่อเด้อ <laughs>
เออให้พอพารวยไปเลยตาไม่เอามากแล้วเอาพอว่าเอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแค่นี้ละ
จ้ะ
เราอายุก็มากแล้วจะไปเอาอะไรมั่งหมาเงินทอง
ค่ะ
มีก็ลงทานหมดแล้ว นี่ยังนึกอยู่เนี่ยถ้ามีก็ลงทานหมด
ค่ะ อืม
เพราะมันอยู่ใกล้แล้วนี่พ่อปู่มาอยู่ใกล้ๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะมีหยังก็ถามปู่ได้เนาะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
เดี๋ยวให้ปู่ตั้งชื่อให้เด้อพ่อเด้อ
เออเดี๋ยวจะถามปู่พ่อปู่หน้าเนี่ยแหละถามว่าจะตั้งชื่อยังไงไอ้เด็กไอ้เด็กกับคนนี่วะ
ค่ะ ค่ะ
ทีแรกนึกว่าผู้ชายก็จะตั้งชื่อรักยมเนาะ
อืม จ้ะ
แต่ที่ว่าคืนพอฝันมันเป็นผู้หญิงหนูเองหนูเอง <laughs> โอ้จะตั้งชื่อยังไงยังนึกอยู่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เออ
ค่ะเอาท่านก็พรพารวยก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อที่เล่าความฝันสู่ฟังเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออ
เดี๋ยวซื้อเฮา
อย่าไปตีไปเลอะเทอะนะถามคุณปู่ก่อน
ค่ะค่ะเอา
ถามคุณปู่ก่อนเป็นยังไงยังไงเอออย่างนี้ต้องไปถามปู่ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาจังไดก็ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
ครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ขอให้เจริญสุขเจริญสุขทุกทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ สาธุสาธุค่ะพ่อค่ะค่ะ
สาธุสาธุเออ
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาเบิ่งลานถ้ำของปู่คือเก่าเนาะค่ะว่าสิมีความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ บัดนี้แอดก็ได้ข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นฝันดีแอดก็เลยมาถามเนาะค่ะ อันนี้ก็สูตรเลี้ยง สูตรเลี้ยงลูกกอกเนาะค่ะเพิ่นว่า เขาตายในท้องแล้วเขาเจ้าก็ให้มาเลยเพิ่นค่ะบ่เคยฮ้องกินเด้อค่ะ บอกว่ามีหยัง เพิ่นก็บอกลูกกอกว่ามีหยังหากินเอาโลดในตู้เย็นว่าซั่นค่ะ อันนี้สูตรใหม่เด้อค่ะ บางเทื่อให้เพิ่นฮ้องกินเพิ่นก็ลืมจังซี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเพิ่นว่าใกล้สิโชคสิมานแล้วล่ะว่าซั่นว่ามาบอกพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าสิไปถามเบิ่งปู่กันนะตีเป็นตัวใดเนาะค่ะ อันนี้แอดก็คลิปนี้แอดก็เอาความฝัน กับสูตรเลี้ยงลูกกอกสูตรใหม่เนาะค่ะ ค่ะ สูตรบักสนิทบ่ได้ฮ้องบ่ได้ฮ้องกินค่ะ แต่ว่า เอาตามสบายค่ะ มีหยังอยู่ในตู้เย็นอยากกินหากินเลยจังซี่เนาะค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็สูตรใหม่เด้อค่ะแอดก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละค่ะ ว่าเอาลูกกอกมาเลี้ยงแล้วบ่ได้ฮ้องกินเพิ่นว่าถ้าให้ฮ้องคู่คาบเพิ่นก็ลืมจังซี่นะคะเพิ่นก็เลยบอกไว้เลยว่า ถ้าอยากกินหยังหรือ หากินเอาเลยบ่ต้องบ่ต้องให้ได้ฮ้องว่าซั่นเพิ่นว่ามีหยังให้เปิดหากินเลยในตู้เย็นว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆบริเวณสถานถ้ำปู่เนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้ปู่ก็ได้มาฮอดแล้วเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะอ๋อแอดลืมบอกสู่ฟังนะคะสำหรับข้อห้าน้อยเมื่อวานนี้ที่แอดได้ทายถ้ำลงไปว่าข้อห้าน้อยก็ออกสี่หาหรือหาสี่นี่แหละเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถปูขั้นใส่งานเนาะค่ะ ไม่ตีไม่ไม่ตีเนาะค่ะ รถไม่ตีขั้นนั้นก็ออกอีหลีเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะให้เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีจ้า